คืนมืดมิดที่ไรดวงดาวต้องเหน็บหนาวและไม่มีใคร Yes เราได้แล้วครับตามคำเรียกร้องของแฟนคลับกับ Moon Knight Marvel Legends ใครที่ request เข้ามาชมกันได้เลยในช่องทางของ The Ton Hero Channel ไปเลยครับ I'm on a super สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ The Tonhero Channel นะครับได้พูดกันไปแล้วว่าเราจะมารีวิวตัวนี้เลย เขามีชื่อว่านี่ Moon Knight นะครับในชุด Moon Knight หรือเขาเรียกว่าชุด Class of the Ceremonial Armor มันคือชุดที่คล้ายๆกับชุดเอ่อ Ceremony อ่ะเขาเรียกว่า Cere เขาเรียกนะ funeral หรือ ceremony เนี่ยมันแปลว่าเฉลิมฉลองแต่ถ้า funeral มันแปลว่างานศพนะครับชุดนี้คล้ายๆกับชุดเอ่อมัมมี่นะครับผมเบื้องต้นกล่องนี้มีคนนะครับที่เป็นแฟนคลับที่น่ารักเนี่ย request เข้ามาทั้งช่องทางของ Inbox The Tonhero Inbox ในส่วนของดูหนังกันเบและ Inbox ในส่วนของ Facebook ส่วนตัวพี่ต้นว่าอยากดูกล่องนี้วันนี้พี่ต้นจัดให้แล้วแต่การจัดให้ครั้งนี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับผมเพื่อนๆที่ใจดีนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าต้องเป็นเพื่อนรุ่นน้องที่ใจดีจริงๆนะครับผมก็คือน้องตั้มนะครับธนันนะครับ ซี อี โอ หรือ Founder ของบริษัททอยโปโปนะครับเป็นนะครับผู้ที่รับ Pre-order สินค้าเกี่ยวกับ Marvel Legends เช่นเดียวกันน้องตั้มเนี่ยน้องตั้มนะครับผมก็พี่ต้นทักไปนะครับพี่ต้นทักไปก่อนเดี๋ยวพี่ต้นจะบอกว่าลิงก์มันเป็นยังไงเนาะลิงก์อยู่ตรงไหนบ้างพี่ต้นทักไปหาน้องตั้มว่าพี่ต้นมีอยู่ประมาณสองตัวที่พี่ต้นมีซ้ำนะครับก็อยากจะรบกวนให้น้องตั้มพิจารณานะครับนู่นนี่นั่นก็คุยกันเสร็จโหพี่ต้นคือดีใจมากเพราะว่าตัวเนี้ยพี่ต้นรอกดแบบเขาเรียกกด F อะหลายคนมากก่อนหน้าที่พี่ต้นจะคุยกับน้องตั้มเนี่ยพี่ต้นเจออยู่เฟซหนึ่งนะครับ Facebook หนึ่งคือประมาณเก้าร้อยห้าสิบบาทแต่พี่ต้นกด F ไม่ทันเพราะจังหวะนั้นพี่ต้นประชุมอยู่นะครับก็เลยอดไปนะครับก็เลยได้กล่องนี้มาก็ต้องตบมือให้นะครับแล้วก็ขอแสดงความดีใจกับแฟนคลับที่กำลังจะได้ดูคลิปนี้นะครับผมแต่ก่อนจะไปดูไปดูเลยครับทอยโปโปนะครับลิงก์ของ Shopee ลิงก์ของเพจ Facebook และ Facebook ส่วนตัวของน้องตั้มขึ้นมาเลยชะแดม เป็นยังไงบ้างครับ ใครเคยซื้อขายกันแรงกันกับน้องตั้มแล้วบ้างลองเข้ามาคอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะ ล่าสุดน้องตั้มเขาก็มีโพสต์เกี่ยวกับเว็บล่าสุดที่เป็นเว็บของคอนชูนะครับ ลองไปหาซื้อกันได้ใน Facebook นะครับ ซื้อขาย Marvel Figure นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนนะ เดี๋ยวพี่ต้นจะให้ดูกล่องแบบด้านนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่งด้านที่แบบว่าเห็นชัดๆนะ กล่องเนี่ยคือยังเป็นดีไซน์เก่าอยู่ น่าจะเป็น last lot last lot ก็คือหลอดสุดท้ายนะครับผมที่ดีไซน์กล่องออกมาเป็นแบบนี้ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการ จี เอส อี จี เอส อี นะครับมันคือคล้ายๆกับกระบวนการของการลดโลกร้อนนะครับผมแต่ถ้าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยบางบริษัทเขาจะลุดหน้าไปก่อนเพราะ จี เอส อี มันสามารถที่จะทำการันตีเรื่องของภาษีนะครับผมไม่ว่าจะเป็น บี โอ ไอ นะครับหรือว่า free zone ต่างๆนะครับผม จี เอส อี มันย่อมาจากอะไรก็คือ Governance นะครับผม Social and Environment เขาเลยต้องการที่จะลดเรื่องของสภาวะ carbon print หรือว่าลดโลกร้อน เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นกล่องกระดาษในการลดการใช้พลาสติกนะครับ เราจะเห็น wave ล่าสุดจะเป็นกล่องกระดาษ ทุกคนหลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันได้ คิว ซี แบบไหนฉันยังไง ก็ต้องไปลุ้นเอาเองนะครับ แต่คราวนี้กล่องนี้เนี่ยลายค่อนข้างสวยแล้วนะท่านผู้ชมเห็นไหม เขาเรียกว่าลาย artwork เนาะ artwork ของตัวนี่ครับ Cut of the Ceremonial Armor นะครับ by the Moon Knight นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นชุดในส่วนของ Mark Spector นะครับ คนที่เล่นก็คือ Oscar Isaac นะครับ อยู่ใน Disney Plus All Star ซึ่งเป็นซีรีส์ที่พี่ต้นบอกเลยว่าชอบนะครับ รองลงมาจากโลกิ ถามว่าทำไมพี่ต้นถึงชอบรองลงมาจริงๆ ซีรีส์นี้คือเข้มข้นมากนะ แต่ด้วยความที่ว่าฉากแอคชั่นมันน้อยไปนิดนึงแล้วมัน หก ตอนอะแล้วมันใส่ความเป็นแอคชั่นอยู่ประมาณตอนที่ สาม สี่ แต่ถ้าถามพูดถึงเรื่องของ Emotional ของ Oscar Isaac นะครับคนคนที่เคยเล่นเป็น Apocalypse ใน The X-Men น่ะ โหพี่ต้นต้องยอมรับเลยว่าแม่งควรจะได้ออสการ์นะครับในสาขาซีรีส์จริงๆนะครับ ก็เนื้อเรื่องนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเล่าตอนระหว่างเปิดกล่องให้ดูดีกว่านะครับ ไปเดี๋ยวกลับมุมกล้องนิดนึง จริงๆ ตัวเนื้อเรื่องนะฮะท่านผู้ชมตัวเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับทำออกมาได้ดีมีความ dark นิดหน่อยนะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็คือทำออกมาได้เป็นแบบ shape ที่ดีมาก แล้วก็ด้านหลังตัวนี้นี่คือมาจากฮ่องกงนะนี่ซิมจาเขาเรียกจิมซาจุยนะครับผมพี่ต้นเคยไป ตอนนี้ Hasbro Hot Toy จะไปอยู่แถวนั้นกันหมด บัฟไอ wave แรกของตัวเอ่อ What If เนี่ยจะเป็นบัฟของ Watcher อันนี้เป็น wave ที่สองนะครับ ก็จะมี Moon Knight Mister Knight นะครับ Miss Marvel She-Hulk ที่เพิ่งจบไปนะครับ แล้วก็ เคทบิชอปที่เล่นโดยเฮลลี่สเตนฟิลด์พี่ต้นโคตรชอบน้องน่ารักมากนะครับแล้วก็ฮอคอายที่เล่นโดยเจอร์มี่เรเนอร์นะครับแล้วก็ชารอนคาร์เตอร์ที่จะโผล่มาใน เขาเรียกกัปตันอเมริกาภาคที่สี่นะครับผมนะกล่องสวยใช้ได้เดี๋ยวเราลองมากรีดกล่องกันนะครับผมรูปแบบเหมือนเดิมคัตเตอร์นะครับเหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุมากกว่า สิบสาม ปีคลิปนี้ก็เป็นเด็กที่อายุ สิบสาม ปีขึ้นไปนะครับหากต่ำกว่า สิบสาม ปีโปรดให้ผู้ปกครองให้คำแนะนำด้วยนะครับนี่จริงๆประวัติของ Moon Knight พี่ต้นชอบอย่างหนึ่งคือด้วยความที่ว่าเขามีหลากหลายเขาเรียกหลากหลายบุคลิกมากไอ้เจ้ามาร์คสเปกเตอร์เนี่ยเป็นหลากหลายบุคลิกที่เป็นในลักษณะของเขาเรียกว่าสายบู๊นะครับสายลับนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวละครหนึ่งเขาเรียกว่าไอ้นกหัวโขนนะครับไอ้นกเปรตนะครับไอ้นกเปรตก็คือคอนชูมันเปรตจริงๆนะผู้ชมคือแม่งแบบ คือมันกวนตีนนะมันเป็นนกกวนตีนเป็นเทพกวนตีนนะครับเขาเป็นเทพปกรณัมอยู่ในอียิปต์จริงๆนะท่านผู้ชมในอียิปต์มันก็จะมีเทพอย่างเช่นเออเซตนะครับฮอรัสนะครับหรือคอนชูหรือเทพที่เป็นจระเข้ที่เล่นอยู่ในหนังเรื่องซีรีส์เรื่องของ Moon Knight เนี่ยพี่ต้นจำชื่อไม่ได้นะนี่แล้วก็ด้านหลังโลโก้จะเป็นพระจันทร์นะครับแล้วก็จะมี warning มาให้เหมือนเดิมนะครับพี่ต้นห่างหายจากการรีวิวมาเวลไปนานใครที่ยังรักพี่ต้นอยู่ติดตามชมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะนี่สวยนะดู detail ก่อนสวยไหม เห็นไหมครับเดี๋ยวเราแกะออกจากกล่องกันดีกว่ารูปแบบการแกะพี่ต้นก็จะใช้เหมือนเดิมนะครับแบบหลักการเดิมพี่ต้นดึงขามาทีละข้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาตรวจ คิว ซี กันด้วยหลักการสี่ category พี่ต้นเคยรีวิวกันไปเนาะแล้วพี่ต้นก็จะดึงมือมันขึ้นมานะครับดึงมือมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วขยับหัวออกนิดนึงนะครับคราวนี้ผ้าคลุมตรงนี้หลายๆคนบอกว่าสงสัยพี่ต้นทำไงครับพี่ต้นจะไม่หักนะครับพี่ต้นจะใช้วิธีการค่อยๆขยับมาอย่างนี้นี่ครับแล้วพอถึงจุดๆนี้พอเวลาเราหักใช่ไหมครับผ้าคลุมมันจะหักนะเพราะว่าผ้าคลุมเนี่ยมันเป็นลักษณะของเรซินชนิดโพลีโพรพิลีนนะครับมันเป็นเรซินที่ห้อยตัวได้ก็จริงแต่ถ้ามันเกิดการเคลื่อนที่บ่อยๆนะครับหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะทำให้มีอาการหักได้แตกหักหรือฉีกขาดได้นะท่านผู้ชมเพราะนั้นต้องระวังเลยนะครับกล่องนี้คือสวยมากแต่พี่ต้นกลับแกะออกมาได้เหยมากนะครับโหห่างหายอาการแกะไปนานนะผู้ชมต้องขอโทษจริงๆนะเนี่ย ล่าสุดพี่ต้นไปติดตามนะครับมีคนทำผ้าคลุมแล้วนะใครสนใจอยากทำผ้าคลุมก็ติดต่อพี่นี่เลยหมูยอนะครับพี่หนุ่มหมูยอนะครับหรือพี่เอกก็ได้นะครับหรือใครอยากจะ pre-order นะครับกับเอ่อโฮริแกนนะครับถ้าพี่ต้นจำชื่อนะถ้าถ้าถ้าชื่อเพจโฮริแกนนะครับผมนะเฮ้ยสวยว่ะ สวยว่ะ สวยจริงๆเฮ้ยสวยว่ะ เดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตขยับนิดนึงนะให้มันตรงหน่อยไม่รู้ว่ามันจะยืนได้ไหม เฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยสวยว่ะท่านผู้ชม สวยมาก เอาให้ดูกันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปอันนี้นี่ไปแกะอาวุธ เชดสวยมากท่านผู้ชม เชดสวยมากสวยมากอ๋อมีรอยนิดนึงนะครับ เป็นรอยรอยปากกานะครับ ก็อาจจะเป็นแบบ fail นิดนึงเนาะเขาเรียกว่าเป็นเอ่อคอร์สเอ่อเขาเรียกว่า quality control ที่อาจจะยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับท่านผู้ชมเนาะก็อาจจะออกมาประมาณนี้นะครับผ้าคลุมข้างหลังก็ให้ texture เป็นลายสักๆนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันนะครับแบบเต็มๆเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตไปแกะตัวนี้ก่อนอาวุธนะครับพี่ต้นขออนุญาตไม่แกะมือนะท่านผู้ชม เพราะมือที่เขาให้มาเป็นมือแบบกำแบบนี้นะครับ มือแบบกำนะครับผมโอเค และล่าสุดพี่ต้นก็เพิ่งไปได้ปืนมาท่านผู้ชมเดี๋ยวหยิบปืนให้ดูก่อนนะครับ นี่เป็นแบบนี้ปืนนะครับ นี่เห็นไหมครับ แต่พี่ต้นคิดว่าไม่น่าใช้นะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ในนี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าตัว Moon Knight มันมามีความเท่ในเรื่องของเอ่ออาวุธโบราณถ้าใช้ปืนมันก็จะไม่เท่ดิพี่ต้นต้องไปหาเขาเรียกนะ ไปหากระบองใช่ป่ะท่านผู้ชม กระบองให้ตัว Moon Knight ซะหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ต้นเก็บก่อนนะครับ หลายๆคนถามว่าพี่ต้นรีวิวตัว Moon Knight แล้วจะรีวิวคอนชูไหมบทติดตามท้ายคลิปนะครับผมว่าจะมีคอนชูมาหรือเปล่า โอเค อันนี้เป็นอาวุธของ Moon Knight นะครับ ก็ทำออกมาคือมันประกบได้นะท่านผู้ชมดูนะ อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้เนาะเขาแยกเหมือนในตัวซีรีส์เลยเห็นไหมเดี๋ยวพี่ต้นให้ดูนะครับ มันอาจจะมีอักขระนิดนึงนะครับ อักขระก็คือตัวอักษรนะท่านผู้ชม นี่เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ แล้วก็เวลาเราประกบก็จะประกบประมาณนี้นะครับล่องชนล่องแบบนี้ มันจะกลายเป็นพระจันทร์ใหญ่นี่แบบนี้ครับเห็นไหมกลายเป็นพระจันทร์ใหญ่สองด้านนะครับ แต่พี่ต้นจะให้เขาถือสองมือนะครับ แบบในหนังเลยนะครับผมโอเค เราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูจุดขยับกันดีกว่าท่านผู้ชม อยากรับชมกันแล้วใช่ไหมว่าจุดขยับจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตขยับให้มันสวยๆหน่อยนะครับนี่ให้ท่านผู้ชมดูก่อน ด้านข้างครับท่านผู้ชมเห็นไหมด้านหลังครับ อันนี้เอาให้ดูส่วนบนก่อนนะครับ ด้านข้างครับท่านผู้ชมอ่ามาดูท่อนล่างครับ ท่อนล่างนะครับ มีตัวอักขระนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับอ่าด้านข้างให้ดูนะครับอ่าด้านหลังนะครับ ด้านหลังถ้าเราพับผ้าคลุมขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ด้านข้างนะครับโอ้สวยใช้ได้มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจุดขยับเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มกันเลยนะท่านผู้ชม หัวนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับผมจุดขยับไปซ้ายไปขวาได้ปกติ ก้มนะครับ ก้มได้เงยได้นะครับเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตถอดหัวให้ท่านผู้ชมดู หัวเป็นลักษณะบอจอยอีกแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นบอจอยแบบอิสระนะครับ ความหมายของบอจอยอิสระคือเห็นไหมครับ จุกมันจะเป็นจุกแบบนี้มันจะไม่เหมือนบอจอยสมัยก่อน แบบนี้มันจะสามารถขยับซ้ายขวาได้นะครับ ส่วนผ้าคลุมนะครับถอดออกได้เพราะว่ามีเดือยตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวยึดล็อกตรงนี้นะครับ อ๋อพี่ต้นเจอแล้วนะครับตัว leak นะครับผมน่าจะเป็นเขาเรียกว่าเอ่อ burn นะครับอันนี้ถ้าตามหลักของ engineering เขาเรียกว่า burn นะครับ burn หรือว่าเป็นเอ่อ fatness บาลิหรือเปล่านะเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตลองเช็ดดูก่อนนะท่านผู้ชม อ่าเช็ดออกครับน่าจะเป็นเอ่อสีของ คิว ซี นะท่านผู้ชม ที่เวลาเขาจะต้องตรวจเช็คหรือว่า inspector นะครับเป็นสีของ คิว ซี นะครับ ไม่ใช่ burn นะครับถ้าเป็น burn ก็คือจะเป็นรอยไหม้ของการฉีดพลาสติกนะครับงั้นแสดงว่าหัวตรงนี้น่าจะลบออกนะครับเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตใช้เหงื่อในเอ่อใช้ตัวเสื้อพี่ต้นเช็ดนิดนึงก่อนนะครับไม่รู้จะออกหรือเปล่า คิดว่าออกไหมครับท่านผู้ชม ไม่ออกนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ออกครับนี่ครับ ไม่ออกครับท่านผู้ชม ก็ไม่เป็นไรครับนิดหน่อยนะครับอาจจะเป็นจุดลีกเล็กๆนะครับที่เราอาจจะมองไม่เห็น สวยนะครับดูลายครับสวยมาก สวยมากจริงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับช่วงแขนกันดีกว่าครับผมนะครับช่วงแขนนะครับถ้าเรามองนะครับมันจะมีเหมือนเกราะนะครับเราต้องจับงี้เนาะเพื่อไม่ให้ตรงไบเซปมันหลุดนะครับ อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมยกได้หนึ่งร้อยแปดสิบ bicep หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาช่วงข้อต่อ bicep นะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ช่วงหัวไหล่หมุนได้สามร้อยหกสิบช่วงเอวนะครับผมก็จะเป็นลักษณะจุดขยับไปด้านหลังได้นะครับมาด้านหน้าได้นะครับตรงนี้น่าจะเป็นยางครับเป็นยางจริงด้วยนะครับน่าจะโยกซ้ายโยกขวาได้ท่านผู้ชมนะครับ เอวหมุนไม่ได้นะครับน่าเสียดายไปนิดนึงนะครับเอวหมุนไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้หมุนได้นะครับช่วงหน้าอกหรือว่า chest นะครับ body ช่วงที่เป็นใต้ราวนมนะครับหมุนได้นะครับสวยเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะข้อมือนะครับหมุนได้นะครับข้อต่อช่วง arm นะครับหรือว่าช่วงที่เรียกว่า elbow ข้อศอกนะครับขยับได้จุดที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าเป็น double joint เดี๋ยวพี่ต้นลองก่อนนะ โอ้โหแน่นมากท่านผู้ชม ได้ครับนี่ double joint จริงด้วยครับ double joint นะครับท่านผู้ชมข้างนี้ขอลองก่อนนะครับมันแน่นมากจริงอ่า double joint ไหม double joint ครับไม่มีการกาวมานะครับผมโอ้โหสวยจริง พี่ต้นว่าอันนี้งาน texture พี่ต้นให้เต็มเลยนะ texture คือรายละเอียดของความเป็น detail นะครับท่านผู้ชมข้อมือนะครับขยับแบบนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยนะไม่ได้ขยับแบบเหมือนเดิมเนาะส่วนขานะครับตรงนี้หมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับมันจะมีรอยที่ตรงเป็นอักขระนะครับแล้วก็กางได้ประมาณนี้เพราะติดตัวที่เป็นผ้าเตี่ยวนะครับส่วนตรงนี้นะครับขยับได้บัตร double joint นะครับทั้งสองข้างเลยท่านผู้ชมทั้งสองข้างเลยนะครับข้อต่อตรงนี้ขยับขึ้นลงได้นะครับแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับสวยนะท่านผู้ชม งานดีจุดขยับจุดขยับใช้ได้แล้วก็เออจริงๆการการลงสีอาจจะมีติดนิดหน่อยเดี๋ยวพี่ต้นไป recommend ให้ฟังนะครับในตัวที่เป็น ramp up ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับผมนะโอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับโอเคใช้ไปซื้อของยังไม่ได้นะครับเพราะเป็นของเล่นทุยนะท่านผู้ชมเล่นมุกอีกแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตใส่ใส่ผ้าคลุมให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับแล้วก็พอใส่ผ้าคลุมเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่หัวครับปั๊บอย่างนี้เลยท่านผู้ชมครับ ปุ๊บปั๊บเอ แล้วนะพี่ต้นจะให้เขาถืออาวุธครับ ให้เขาถืออาวุธนิดนึงแต่ไม่รู้แม่งคือข้อต่อแม่งแข็งมากท่านผู้ชมใครที่เจอข้อต่อแข็งอย่างนี้นะครับพี่ต้นแนะนำนะถ้ากลัวว่ามันจะหักนะครับไปเป่าไดร้อนนะครับไดของภรรยาหรือของคุณแม่นะครับมันจะช่วยได้จริงๆนะครับเพราะว่าข้อต่อมันแบบอย่างเงี้ยถ้าพอเราขยับเยอะๆเห็นป่ะไบเซ็ปมันจะหลุดใช่ไหมท่านผู้ชมเนี่ย เราไปใช้ตัวไดเป่าผมของคุณแม่นะครับหรือแฟนได้เลยนะท่านผู้ชม นะโหแม่งคือพอพี่ต้นโยกปุ๊บคืออันตรายมากท่านผู้ชมถ้าแม่งหลุดออกมานี่คือพีกอะเนี่ย โอ้ตายตายตายนะครับ คือข้อต่อมันแน่นจริงแน่นจนแบบไม่กล้าขยับช่วงไบเซ็ปด้านบนเลยท่านผู้ชมนะครับโอเค ช่วงนี้พี่เบ๋นะครับเขาติดภารกิจไปประชุมงานที่ TikTok World Summit Award นะครับผมที่สิงคโปร์นะครับพี่ต้นก็เลยไม่ได้ไม่ได้เดินทางไปด้วยก็เลยแบบทำคลิปนะครับให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันดีกว่านะท่านผู้ชมครับนี่มา นี่ครับ นี่โอเค แล้วก็หลังจากนั้นครับก็ใส่ข้างหนึ่งครับโหร้อนมากท่านผู้ชมวันนี้นะครับเอาจริงพี่ต้นคือเหงื่อพักๆเลยอะท่านผู้ชมครับ ฮอฟมอฮอฟ เดนิสฮอฟแมน กับ มูนไนท์เย่ตึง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  มา เลื่อนลงไปดูครับโฟกัสครับว้าว สวยไหมครับท่านผู้ชม สวยมากเลยนะ จริง ไม่ได้โม้เลยสวยมากครับสวยมากโอ้โห นะครับเดี๋ยวเราไป ramp up กันครับลืมกด พูดไปประมาณห้านาทีแล้วลืมกดอัดวิดีโอเอาใหม่นะครับเอาจริงนะท่านผู้ชมจริงๆตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับแต่ติดเรื่องของข้อต่อจริงข้อต่อน่ากลัวมาก คือใจพี่ต้นที่ตกไปตาตุ่มนะตอนที่พี่ต้นง้างข้อต่อขึ้นมาแล้วอี bicep แม่งกระตุกอะกระตุกคือแบบฟึดขึ้นมาอย่างเงี้ยโห นะครับคือถ้ามันหักก็คือจบเลยแต่ถ้ามันหลุดก็คือแค่เอาไปต้มน้ำร้อนหรือใช้ไดร์เป่าผมนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองมา ramp up ในสัดส่วนของความเป็นสี่ category ของพี่ต้นนะครับอันดับที่หนึ่งเลยท่านผู้ชมอันดับที่หนึ่งคือเรื่อง texture detail อันดับที่สอง ergonomic engineering หรือหลักกายศาสตร์การเคลื่อนไหวอันดับที่สามคือ appearance แล้วก็ function อันดับที่สี่ความคุ้มค่าและก็การตามหาตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลำดับที่หนึ่งกันก่อนนะครับในส่วนของ texture detail texture detail ท่านผู้ชมอันนี้ต้องยอมรับกันอย่างนี้นะครับว่า สวยสง่าผ่าเผยจริงๆนะครับดูครับดูบนใบหน้านะครับใบหน้าไม่ใช่ใบหน้าพี่ต้นนะครับใบหน้าของ Mark Spector หรือ Moon Knight ถ้าใบหน้าพี่ต้นตอนนี้เหงื่อแตกอยู่เห็นไหมครับตามจุดต่างๆจะเป็นรอยเสื้อแล้วก็พวกนี้ครับที่เป็นอักขระต่างๆนะครับแล้วก็จะมีพวกขางเกงนะครับข้อต่อต่างๆเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะของ Ceremonial Armor หรือชุดที่เป็นชุดประมาณว่าชุดมัมมี่นะผู้ชมนะอันนี้พี่ต้นให้แปดนะครับผมอาจจะยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการแบบทำให้มันชัดขึ้นมาแต่รูปแบบการทำอย่างเงี้ยเขาจะใช้วิธีการคือมีเหล็กอาจจะเป็นสแตนเลสเป็นเหล็กหรือเป็นอะไรก็ตามก็ตามนะที่เป็นเกรดที่เขาจะมาใช้ในการ อี ดี เอ็ม Wire Cutting นะครับขึ้นเครื่อง ซี เอ็น ซี กัดกลึงคลึงเจียนะครับออกมาแล้วก็เอาไปขึ้นงานฉีดนะครับงานนี้น่าจะเป็น Polypropylene นะครับเพราะว่าเป็นเกรดที่สามารถที่จะรีไซเคิลได้นะครับมาอันดับที่สองเรื่องของ Ergonomic Engineering นะครับ Ergonomic Engineering ต้องยอมรับตรงๆท่านผู้ชมว่า Ergonomic Engineering เนี่ยตัวนี้จุดขยับหวัดเสียวตรงนี้ครับเห็นไหมดูเทคดู tolerance gap เห็นไหมครับ tolerance gap หมายความว่ายังไง tolerance gap ก็คือตัว gap ที่มันบ่งบอกว่าตัวตรงนี้มันมีโอกาสจะหลุดได้ตลอดเวลาท่านผู้ชมนะครับแต่จุดขยับนะถ้าพี่ต้นนับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่แล้วนะท่อนบน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม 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 จุดหรือประมาณ ยี่สิบสอง จุดนะท่านผู้ชมนะถือว่าใช้ได้นะครับอันนี้พี่ต้นให้แปดคะแนนนะครับส่วนสุดท้ายการลงสีอันนี้เสียดายจริงๆคือเกือบเกือบจะมาชัยชนะได้สิบเต็มแล้วนะ แต่ลงสีแบบ คือเข้าใจนะว่าชุดอะ มันอาจจะไม่ได้ขาวล้วนเพราะว่าถ้าในหนังพี่ต้นคิดว่าน่าจะเป็นพวกผ้าดิบผ้าดิบคือเขาใช้เป็นการห่อศพมันเป็นผ้าศักดิ์สิทธิ์ท่านผู้ชม ก็เลยอาจจะออกเหลืองๆหน่อยนะครับถ้าความคุ้มค่าในภาพรวมทั้งหมดพี่ต้นให้อยู่ที่ประมาณแปดคะแนนนะครับ แปดถึงเก้า คะแนนเนาะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้นะตอนนี้กลุ่ม Marvel ซื้อขาย figure Marvel เนี่ยจะมีประมาณมือสองอยู่ที่ rate ประมาณเก้าร้อยห้าสิบถึงประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ บาทถ้ามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับก็อย่างที่บอกก็จะมีทอยโปโปนะครับ by น้องตั้มนะครับธนันนะครับหรือจะเป็นคุณวินธนวินนะครับผมหรือจะเป็นพี่โอเล่ก็มีนะครับหรือจะเป็นทอยดีๆนะครับหรือจะเป็นเจ้าอื่นๆก็ตามนะครับผมหลายๆคนเคยถามพี่ต้นว่าทำไมเจ้าที่พี่ต้นสนิทสนิทหายไปไหนจริงๆพี่ต้นก็โปรโมทให้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นพี่โอเล่นะครับคุณวินนะครับทอยดีๆพี่นะครับพี่ตีทอยดีๆนะครับหรือจะเป็นในส่วนของพี่โอนะครับพงนรินทร์นะครับหรือจะเป็นในส่วนของทุกๆคนเลยพี่ต้นยินดีโปรโมทให้หมดทอยโทชินะครับหรือน้องตั้มนะครับธนันนะครับทอยโปโปนะครับหรือจะเป็นคุณเดชนะครับ Hobby and Game นะครับผมก็ลองไปติดตามหาซื้อกันได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับช่วงโปรโมชั่นต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้แปดคะแนนนะครับผมบอกเลยมีความฟินแน่นอนถ้าเกิดใครชมจนจบนะครับพบกันในวันพรุ่งนี้กับ อีเทพเจ้าปัญหา อีเทพกระจอก คอนชู buff ที่ตัวสูงมากๆครับท่านผู้ชม ไปกันดีกว่าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะ ช่วงนี้มีโควิดตัวใหม่มานะครับผมที่เป็นโอไมครอนผสมเดลต้านะครับ รวมถึงไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ที่เป็นไข้หวัดใหญ่เนาะพี่ต้นไปฉีดเข็มสี่มาแล้ว แล้วก็ฉีดในส่วนของยาที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นวัคซีนป้องกันไข้หวัดนะ พี่ต้นแนะนำนะครับให้ทุกคนไปฉีดนะครับ อย่างน้อยมันป้องกันประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนอนหลับฝันดี รักทุกคนเสมอนะครับ สวัสดีครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับผม I love you love.